ตะแดงสวัสดีทุกคนวันนี้เราจะมาลอยกระทงกันที่ นี่เลย บ้านสวนอบอวลรักเดี๋ยวไปดูบรรยากาศข้างในกัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโซนขายของนะ จะมีขายนี่ดู มีคุณลุงคุณป้ามาขายด้วยน่ารักสุดๆเลย นี่เป็นอาหารแบบอาหารไทยนะเนี่ย นี่ โรตี แต่เราจะไปซุ้มที่เราจองไว้ เราต้องจองไว้ก่อนนะ เพราะว่าคนค่อนข้างที่จะเยอะ นี่แล้วก็มีสะพานให้ข้ามด้วยนะ มีบัว ใช่ป่าวะใบบัวป่ะ นี่ <laughs> ถ้าเกิดเราตกน้ำนี่ ก็คือมีหลายโซนมากทุกคน มีความเป็นไทยมาก แล้วนี่เราก็ถึงแล้วทุกคน นี่คือโซนที่เราจองไว้ ไปทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปชมวิวนะคะทุกคน ไป นี่ดูอันนี้ก็จะเป็นแบบ เป็นบ้านๆนะ นี่มันจะมีสองอย่างบ้านในสวนกับอบอวลรักยามหวาน สาคูนี่เขาก็ปั้นเองสดๆใหม่ๆเลยนะเนี่ยทุกคน อันนี้คือมะม่วง
อ๋อมีถ่ายรีวิว
ใช่ค่ะ ยังเลยค่ะ ถ้าน้ำใหญ่อยู่ตรงไหนอะคะ
เนี่ย
อ๋อ
ตรงนี้ข้างๆเนี้ย
อ๋อ
ข้างๆนู้นอ่ะ
ขอบคุณค่ะ แสงสวยอยู่นะ นี่ อันนี้ก็คือน้ำ มะม่วง
อร่อยนะน้ำตาลเขายังดีเลย
มะม่วงน้ำปลาหวาน
ชิมได้ครับชิมได้เลย
โอ้ว้าวเราจะมาลองชิมดู
ใบหนึ่ง เอาถุงใส่นะ เออถุงนั้นก็ได้มา ค่ะ เดี๋ยวจะปอกอันนี้
อร่อยเนี่ย
ชิมเลย
นะ
เขาหาเด็กกินเป็นไม่ค่อย
อันนี้ทำเองสดๆเลยเหรอ
ทำเองหนูอัดจิ้มเลย
มาเลยชิมกันคนละ
แล้วเธอก็รีวิวไปเลยนี่
แป้งนุ่มมาก
ไส้อ่ะ
ก็อร่อยดีไหม
อร่อยก็บอกแล้ว เอาไปเลย10 กล่อง
เท่าไหร่คะเนี่ย
กล่องละ40ค่ะ
เอากล่องนึงก็ได้ค่ะ
ค่ะต้องรอหน่อยนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยวหนูนั่งกินอยู่ตรงนั้น
ค่ะอร่อยไหมล่ะ เขาทำ
อันนี้มันคืออะไร
ไส้นี่ทำมาจากอะไรนะคะสาคู
นู่นคนทำไส้
คนทำไส้เก่ง
ทำอร่อยมาก
หน้าตาดีด้วยไง
นอกจากหน้าตาดีแล้วมีฝีมือดีด้วย
ไอ้นี่น้ำปลาหวานยัง
ใส่หมูเราใส่หมูจริงๆนะ
ตัดภาพไป
เพราะสาคูไส้หมูของเราใส่หมู
อ๋อ
หมูสามชั้นหมูสองสามชั้น
หมูสามชั้นเลยเหรอ
มาสับนะแล้วก็ใส่หัวไชโป๊ใส่ถั่ว ถั่วลิสงแล้วก็คั่วเองใหม่
โอ้หนูเพิ่งรู้เนี่ยว่าสาคูใส่หมู
ๆหอมแดงก็หอมแดงไทย
ที่เขาไม่ใส่หมู
อ๋อ
ไม่ถึงได้
ใส่โป๊อ่ะ
ไม่ต้องชิมเลยไป
งั้นลองชิมดู
ถ้าเขาไม่ชิม
แต่แป้งคือนิ่มมากเลยอ่ะหนูชอบมาก อันนี้คือที่ทำแป้งเหรอคะ
นี่คือสาคู
อ๋ออันนี้คือสาคู
คนเนี้ยเขาทำไอ้นั่นก็อร่อย เมี่ยงคำ
แหลมไหม
เขาไม่ค่อยทำเขาไม่ทำ
มันจะต่างกับที่อื่น
ไม่มีโต๊ะมันเขาอยู่ที่โต๊ะไหนลูก
หนูอยู่โต๊ะข้างใน
ในสุดเลยครับที่เป็นแบบบ้านๆครับ
เดี๋ยวหนูออกมาเอานะ
เดี๋ยวไปให้กันเดี๋ยวไป
เดี๋ยวไปส่งเพราะว่าสวยๆได้จำได้
เห็นไหมบอกแล้วว่ามันเก็บผักได้จริงๆ เห็นไหมมันมีตะกร้าเก็บผักบ้านสวน มีอาหารเป็ดด้วยเหรอ มีให้อาหารเป็ดด้วยเหรอใช่ค่ะอยู่ตรงไหนอะอยู่ตรงฝั่งอ๋ออยู่ฝั่งนู้นเลยเหรอคะอาหารเป็ดอาหารไก่อาหารปลา ดูดิมีมะพร้าวสดๆเลย ปั้นสดๆเลย นี่ก็คือมีหลายน้ำด้วย มีสีน้ำนี่น้ำอะไรอะพิม
อันนี้หม่าล่า
อันเนี้ย
อันนี้ไม่รู้
อันเนี้ย
อะไรที่อย่างของญี่ปุ่น
ปลาแห้ง
อันเนี้ย
ปลาแห้งปลาแห้งญี่ปุ่น
ปลาแห้งอะไรเนี้ย
อันนี้ ก็ไก่
กุ๊กกุ๊ก
ไม่ตั้งอันนี้น้ำอะไรวะ
เอาใหม่
ทำไม
อันนี้ปลาแห้ง เอ้ยไม่ใช่
หม่าล่า หม่าล่าปลาแห้งต้มยำบ๊วย
เออ นี่แล้วก็มี หมู เป็นเซตเลย นี่มี ทะเลด้วย
นั่นแหละค่ะ
นี่แล้วเราก็มีมะพร้าวข้างหลัง สามารถให้ตั้งหลักปีนไปเก็บกินได้
อยู่หน้ากูเลยนี่
นี่ อันนี้เพื่อนก็ไม่ได้หิวเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปกินก่อนนะ บ๊ายบาย
ช่วยดิ ปัญหา
ก็ไม่ได้หิวนะแต่ว่ายืนกันหมดเลย
พี่
โอ๊ยไม่อยู่คนเดียวสิ
ปลาของขายข้าวอยู่ข้างหน้า
เป็นแผงเลยเหรอ มึงเอางี้จริงเหรอ
ไอ้เหี้ยมึง
มึงใจเย็นมึงใจเย็นนะ
ไม่ต้องกลางดิเดี๋ยวมันก็ไหลลงไป
เออวางไว้ตรงกลางวางไว้ตรงกลาง
จะเชื่อว่ามึง
โอ้ย เฮ้ยมันก็แบบ
แล้วคือประเด็นคือไอ้แจมแม่งยกมาแล้วไงก็อ่ะโอเคกูก็ยกต่อ
ลงไปเลย
กูไม่ได้ตั้งใจ
สามคนเนี่ยนั่งไปเลยนะ
เออเอาดิ นี่เราจะแกล้งเจฟบี้กัน ก็เลยบอกมันว่าเอ้ยเห็ดเหลือ มีเห็ดได้ไงเนี่ย
แอบกินเห็ดทอดก่อนจะไม่หมด
เออแจมเสร็จแล้วไม่กินได้หมด
นี่แล้วเพื่อนเราก็กินไม่หมด พี่หลากินให้หมดเร็ว
ได้แล้วไม่กินแล้ว
ๆเร็วๆนิดนึงเนี่ยเห็ดเนี่ยอย่างน้อยก็กินให้หมดหน่อยเออ
ตกพื้นไปไหนอ่ะ
จะตกทำไม จะตกทำไมที่รักคือใครจะแกล้งคือเขาจะถ่ายรีวิวไอติมเร็วๆจะได้รีวิว
ไอ้ที่หมอ
ไม่เชื่อ ไม่เอามันต้องมีอะไรแกล้งแน่นอน
จะแกล้งทำไม
คิดอย่างเงี้ยไม่
เขาจะกินไอติมโชว์เนี่ยจะถ่ายรีวิวเนี่ยอะลองกินไอติมอร่อยไหมบี
ไม่มีอะไรเลยนะ ไม่มีพูดจริง
เออมึงไม่เชื่อใจว่ะแจ๊บไอ้เหี้ยแล้วก็กินไอติมรีบรีวิวไอติมจะถ่าย
ไม่มีใครว่า
แต่ได้ พี่เมื่อกี้เห็ดของมึงเหรอ
ไหน
เห็ด มึงทำอะไรมันอะ
เอากินแล้ว
กินแล้วคายออกมาเหรอ
ไม่ใช่
แล้วทำยังไง
กินกัด
กัดอ๋อ
ทำไมวะ
แกกินยัง
กินแล้วมันกินเข้าไปแล้วเมื่อกี้
เมื่อแต่ของกูกินหมดแล้วนะ
อันเนี้ยไอติมอร่อยไหม
อร่อย
อ๋อแสดงว่ามันตกพื้นแล้วเรียนนั้นน่ะ
เตรงนี่ทุกคนเราก็กินข้าวเสร็จแล้วเราก็เลยจะมาลอยกระทงฟรีเพราะว่าเราอะซื้อกินอาหารครบเขาก็เลยแถมกระทงฟรีให้2 ใบ ก็เราก็เลยมาแลกกัน นี่ ไปลอยกัน ค่ะทุกคนเราจะไปลอยกระทงกัน เอามาใหม่เอาใหม่มันเบี้ยวมากเลยอะ มันเบี้ยวอะ ว่าเราจะไปลอยกระทงกัน มันเบี้ยวอะ มันเบี้ยวอะมันเป็นอะไรที่เบี้ยวๆอยู่อะ
ก็รู้ว่าปลาดูทุกคลิป
นี่
เฮ้ยมันตรงนี้ไม่ใช่หรอ
แล้วเดี๋ยว
เราจะลอยในอ่างหรือจะลอยในแม่น้ำเลย
เดี๋ยวตั้งไปลอยกับแจ๊บ
แจ๊บลงอ่างบ่อย
วางกันแล้วหน่อย
ได้ตั้ง เนี่ย
ไม่ดีละ
เหรอ
ว้าว ไปตั้ง
ไปก็ถือดีๆถือดีๆถือ
ไปนำมา ไปตั้งไป
อ่ะลอยกับมึงเหรอ
ไปเลย นี่
ที่ไปนี่คือ
กล่องส่งไม่ถูกไหม
อย่าอธิษฐานให้สิ่งไม่ดีออกไปนะ เดี๋ยวตั้งลอยไปด้วย จบแล้วค่ะ บ๊ายบาย ไปเถอะเรา ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกิ้งๆนะคะ บ๊ายบาย